เลยเด็กน้อยวัยสองขวบน้องตังหัดปั่นจักรยา
แม่มาจับตัวนี้หน่อย
น เอาเหรอน้องตังถีบมาลูกถีบอ่ะได้แล้วนี่ไง อืบเร็วเร็วเร็ว อ้าเก่งมากมาปั่นมา อ่าเริ่มปั่นวันแรกปกติไม่ปั่น ปั่นคันใหญ่ๆของพี่ต้นวันนี้เลยคันเล็กให้ปั่นก็ปั่นได้แล้วนี่นา เดี๋ยวก็คล่องปั่นเร็วป๋อเหมือนพี่ต้นเลย อ่าลอง น้องตังปั่นจักรยานเอ๊ะเริ่มไวแล้วเนี่ย อ่า พี่ต้นไปนู่นแล้ว
อ่ะไปโค้งไป
อ่าหันหลังเลี้ยวเลี้ยวกลับได้ไหมลูก
เนาะ อ่ะเดี๋ยวมา
เลี้ยวเลี้ยว
มานี่ดิลูกมา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ่าเลี้ยวไม่เป็นนะคะเลี้ยวไม่เป็นอ่าจูงจูงเลี้ยวลูก ได้ไหมเออ นี่วิธีการเลี้ยวของเขา แน่มากลงแล้วก็เลี้ยวขึ้น เอาเอ๊บ
ดูพี่
เออน้องยังไม่เป็นนะลูกน้องเพิ่งขี่เป็นวันแรก
พี่พี่วงกลมได้
อ้าเก่งมากพี่ต้นน่ะ โอ้โหพี่ต้นขี่อ้อมน้องเลยเป็นรูปวงกลม circle เลยใช่ไม่ใช่ อ่ะน้องตังปันเป็นลายเป็นเส้นเลยน้องตังเอามา อ่ะพี่ต้นนำน้องตังตามมา อ่ะเร็วเร็วเดี๋ยวก็เก่งใช่ไหมลูกมา ตอนนี้เพิ่งหัดปั่นครับมาเร็วดูพี่ต้นเก่งแล้ว จักรยานนี้ใช้หลายรุ่นเลยมา มาลูกมา
พี่ทำไมอยู่ไกลเนี่ย
เออพี่หยุดทำไมน้องบอก
มันไฟแดงก่อนแล้ว
เออว่า
ไฟแดงแล้วสต็อป
ออกกำลังกันค่ะ
แม่ไฟแดงแล้วสต็อป
ไปไหนแดงเอ่ย stop อ่ะ
ตรงนี้แดง
อ่ะตรงนี้แดงอ่ะไฟเขียวแล้ว let's go
ไฟแดงไปได้ ไฟแดงไปได้
ครับ ไฟเขียว let's go ทั้งพี่ทั้งน้องเลย โอ้ชนเลยเหรอใครชนกำแพง
ไม่ได้
ไปเลยกลับบ้านเราไปลูกป่าเร็ว
ไอ้ต้องไปพอทำอะไรเนี่ย
ไปเที่ยวกันมาแล้วโอ้โห โอ้รถพี่ต้นมีไฟด้วยเห็นไหม
ขอกากำ
โอ้มีไฟพริบๆเลยรถพี่อ่ะสองพี่น้อง ขี่รถเล่นพี่ต้นรอน้องด้วยไปด้วยกันเห็นไหมพี่น้องโอ้โหพี่ปั่นเก่งแล้วไม่รอน้องคนเล็กเลย น้องคนเล็กเพิ่งหัดวันนี้วันแรกที่ขี่คันนี้นะคะปกติจะขี่คันใหญ่ของพี่
ยายอยู่ไหนแล้วอ่ะ
โอ้ย่าเข้าบ้านแล้วสิคะไปเราเข้าบ้านกัน โอเค เยี่ยมมาก เข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เข้า ปั่นขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม ดูซิว่า เอาอึ๊บ ได้ไม่ได้ น้องตังขึ้นได้ไหม ทำไม่ได้จะทำยังไง เอาอึ๊บ อึ๊บ ขึ้นไม่ได้นะคะ คุณย่ามาช่วยแล้ว อึ๊บ มืดพอดีเข้าบ้าน
พอแล้ว